สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Gig American Murder Podcast ที่จะพาคุณไปสำรวจคดีอาชญากรรมที่สะเทือนใจและน่าสนใจจากทั่วโลก วันนี้เนี่ยนะคะ เราจะมาพูดถึงโศกนาฏกรรมของ Laken Riley นักศึกษาพยาบาลที่มีอนาคตสดใส แต่ต้องจบชีวิตลงอย่างน่าเศร้าในเหตุการณ์ฆาตกรรมที่ไม่มีใครคาดคิดนะคะ และการเสียชีวิตของเธอเนี่ยนำมาสู่กฎหมายใหม่ของสหรัฐอเมริกานะคะ โดยใช้ชื่อกฎหมายตามชื่อของเธอคือ กฎหมาย Laken Riley Act ซึ่งเป็นกฎหมายฉบับแรกที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะคะได้ลงนามนับตั้งแต่ที่เขาเนี่ยได้เข้ารับตำแหน่ง กฎหมายฉบับนี้นะคะกำหนดเอาไว้ว่า หากผู้อพยพผิดกฎหมายคนใด ถูกกล่าวหานะคะว่ามีความผิดดังต่อไปนี้ 1. ลักขโมย 2. ทำร้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจ 3. ก่ออาชญากรรมที่ทำให้ผู้เสียชีวิตหรือได้รับบาดเจ็บนะคะ เช่นเมาแล้วขับ ผู้อพยพผิดกฎหมายคนนั้นเนี่ยจะถูกจับกุมตัวนะ และไม่มีการประกันนะคะจนกว่าจะสิ้นสุดคดี แล้วก็อาจจะถูกส่งตัวกลับประเทศนะคะ แม้จะยังไม่มีคำตัดสินจากศาลก็ตาม
He got Laken's name wrong, calling her Lincoln. No. Joe Biden has no remorse. He's got no regret. He's got no empathy, no compassion, and worst of all, he has no intention of stopping the deadly invasion that stole precious Laken's beautiful American life.
Laken Riley คือใครนะคะ Laken Riley เนี่ยเธอเนี่ยเกิดเมื่อวันที่ 10 มกราคม ปี 2002 นะคะ ที่เมืองมาเรตอิตา รัฐจอร์เจีย เธอเนี่ยเป็นลูกสาวสุดที่รักของคุณเจสันไลลี่ และก็เอลิสันฟิลิปนะ เธอเนี่ยมีพี่น้องอีก 3 คน ในปี 2020 นะคะ เธอจบการศึกษาจาก Riverite High School และเป็นสมาชิกทีมนะคะวิ่งมาราธอนข้ามรัฐด้วย ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความหลงใหลในกีฬาและการออกกำลังกายของเธอนะคะ ต่อมาเนี่ยเธอได้เข้าเรียนที่ University of Georgia และเป็นสมาชิกของสมาคม Alpha Chi Omega นะคะ ก่อนที่จะย้ายไปศึกษาพยาบาลศาสตร์นะคะที่ Augusta University ในเมืองเอเธนรัฐจอร์เจีย เพื่อนและครอบครัวนะคะต่างบอกว่าเลเคนเนี่ยเป็นคนที่จิตใจดีนะ เธอเนี่ยขยันและก็มีความมุ่งมั่นนะคะ เธอรักการช่วยเหลือผู้อื่น และมีอนาคตที่สดใสเนี่ยรอเธออยู่ข้างหน้า เหตุการณ์นะคะในวันที่เลเคนเนี่ยได้หายตัวไป เช้าวันที่ 22 กุมภาพันธ์นะคะ ปี 2024 เวลาประมาณ 9 โมงเช้านะคะ เลเคนเนี่ยเธอได้ออกไปวิ่งนะคะออกกำลังกายเลยนะคะตามปกตินะคะที่ Oconee Forest Park ใกล้กับทะเลสาบเฮนริกในมหาวิทยาลัย University of Georgia นะคะ แต่เธอเนี่ยไม่เคยกลับมาถึงบ้านอีกเลยนะ เพื่อนร่วมห้องของเธอเนี่ยรู้สึกเป็นกังวลและแจ้งความเธอเนี่ยว่าเธอเนี่ยหายตัวไปนะคะ จนกระทั่งในช่วงบ่ายของวันเดียวกันนั่นเองนะคะตำรวจเนี่ยได้พบร่างของเธอนะคะ ในป่าใกล้เส้นทางวิ่งนะคะผลการชันสูตรเนี่ยพบว่าเลเคนเนี่ย ถูกทำร้ายจนเสียชีวิตนะคะจากบาดแผลที่ศีรษะแล้วก็ขาดอากาศหายใจ บ่งชี้ว่าเธอเนี่ยพยายามต่อสู้กับคนร้ายในขณะที่เกิดเหตุนะคะและนี่ไม่ใช่อุบัติเหตุธรรมดานะคะมันคือการฆาตกรรม แล้วใครล่ะคือฆาตกร หลังจากการสอบสวนนะคะตำรวจเนี่ยได้จับกุมตัวนายโฮเซอันโตนิโอ อิบาร่านะคะชายวัย 26 ปี สัญชาติเวเนซุเอลา ซึ่งลักลอบเข้าเมืองสหรัฐโดยผิดกฎหมาย นายโฮเซ อิบาร่าเนี่ยถูกตั้งข้อหาหลายกระทงนะคะได้แก่ ฆาตกรรมโดยเจตนา ฆาตกรรมระหว่างการกระทำผิดทางอาญา ลักพาตัวและทำร้ายร่างกาย พยายามข่มขืน กักขังหน่วงเหนี่ยว ขัดขวางการโทรแจ้งเหตุฉุกเฉิน การแอบมองบุคคลอื่นโดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะ รายงานเนี่ยระบุว่าในวันเดียวกันนะคะที่เกิดเหตุเนี่ยนายโฮเซ่เนี่ยถูกพบว่าแอบมองนักศึกษานะคะ ผ่านหน้าต่างหอพัก ซึ่งแสดงให้เห็นถึงพฤติกรรมที่น่าสงสัยนะคะและอาจเป็นสัญญาณนะคะของอาชญากรรมที่กำลังจะเกิดขึ้น หลักฐานและคำตัดสินของศาลนะคะ วันที่ 15 พฤศจิกายน ปี 2024 ที่ผ่านมานะคะ การพิจารณาคดีของนายโฮเซ่เริ่มต้นขึ้นโดยเขาเนี่ยสละสิทธิ์ในการพิจารณาคดีนะคะโดยคณะลูกขุนและเลือกให้ผู้พิพากษานะคะแพทริกนะคะเป็นผู้ตัดสินแทน ในช่วง 4 วันของการไต่สวนนะคะอัยการเนี่ยนำเสนอหลักฐานสำคัญนะคะได้แก่ DNA ของนายโฮเซ่ที่อยู่ใต้เล็บของเลแคนนะคะแสดงให้เห็นว่าเธอเนี่ยพยายามต่อสู้กลับนะคะ ลายนิ้วมือของนายโฮเซ่นะคะถูกพบบนหน้าจอโทรศัพท์ของเลนเคนนะคะ3นะคะกล้องวงจรปิดนะจับภาพเขาอยู่ใกล้จุดเกิดเหตุนะคะในช่วงที่เวลาเลเคนเนี่ยไปออกกำลังกายแล้วถูกทำร้ายนะคะ แม้ว่าทนายฝั่งจำเลยเนี่ยจะอ้างว่าหลักฐานเนี่ยเป็นเพียงพยานแวดล้อมนะแต่ในวันที่ 20 พฤศจิกายน ปี 2024 นะคะผู้พิพากษานะคะมีคำตัดสินว่านายโฮเซ่เนี่ยมีความผิดทุกข้อกล่าวหานะคะและถูกตัดสินนะคะจำคุกเนี่ยตลอดชีวิตโดยไม่มีโอกาสได้รับทัณฑ์บน
Defendant guilty. Count 10, Peeping Tom, I find the defendant guilty.
คดีของ Laken Riley นะคะกลายเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงทั่วประเทศสหรัฐอเมริกานะคะโดยเฉพาะเรื่องนโยบายตรวจคนเข้าเมืองของสหรัฐนะคะ หลังจากเหตุการณ์นี้เนี่ยนักการเมืองหลายท่านนะคะได้นำเสนอ Laken Riley Act นะคะซึ่งเป็นร่างกฎหมายเนี่ยที่กำหนดให้เนี่ยผู้อพยพนะคะที่เข้าประเทศเนี่ยโดยผิดกฎหมายเนี่ยจะถูกจับกุมนะคะในข้อหาลักทรัพย์หรือใช้ความรุนแรงต้องถูกควบคุมตัวทันทีนะคะ ร่างกฎหมายนี้เนี่ยได้รับเสียงสนับสนุนทั้งจากพรรคเดโมแครตและก็พรรครีพับลิกันนะคะ แม้ว่าจะมีการวิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นกฎหมายที่รุนแรงนะ แล้วก็กระทบสิทธิทางกฎหมายของผู้อพยพนะคะ แต่ในที่สุด Laken Riley Act นะคะ กลายเป็นจดหมายฉบับแรกนะคะ ที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยลงนามในช่วงของการดำรงรับตำแหน่งสมัยที่2ของเขานะคะ คดีฆาตกรรมของ Laken Riley เนี่ยนะคะ เป็นโศกนาฏกรรมที่สะท้อนถึงความเปราะบางนะคะของชีวิตนะคะ แล้วก็อันตรายเนี่ย ที่อาจเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อนะคะ Laken Riley เนี่ยเธอควรจะได้จบการศึกษานะคะ และได้เริ่มต้นชีวิตในฐานะพยาบาลเนาะ และได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะ แต่ว่ากลับต้องมาจากไป อย่างไม่ยุติธรรมจากไปก่อนวัยอันควรนะคะ เลเคนเธอคือหญิงสาวที่เปลี่ยนไปด้วยความฝันนะคะ เธอคือเพื่อนที่ใครๆก็รักนะคะ เธอคือเหยื่อที่ไม่ควรถูกลืม ขอให้เรื่องราวของเธอนะคะ เป็นเครื่องเตือนใจให้ทุกคนนะคะ ตระหนักถึงความปลอดภัยนะคะ ในการใช้ชีวิต และการเรียกร้องความยุติธรรมในสังคมผ่านกระบวนการจัดทำข้อกฎหมายใหม่เพื่อความปลอดภัยของทุกคนนะคะ มาถึงตรงนี้นะคะ ก็ขอบคุณที่รับฟังนะคะ ช่อง Geek American Murder ในวันนี้หากผู้ชมนะคะ ต้องการติดตามคดีอื่นๆ อย่าลืมกดติดตามช่องไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้นะคะ ขอลาไปก่อนนะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าไว้เจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ